สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของครูออนจากเพจ On Art Book เพจเกี่ยวกับการวาดรูปเพื่อให้การวาดการลงสีของเราดีขึ้น และครูจะคอยช่วยให้นักเรียนได้ความรู้สึกของความภาคภูมิใจและกล้าที่จะลงมือทำค่ะ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของครูออนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออนอาร์ตบุ๊ค ดอท คอม อี พี ที่ ยี่สิบเก้า วันนี้ครูขอพูดถึงเรื่องของ จะเริ่มวาดรูปยังไงให้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะเริ่มทำอะไรนะคะ เราก็คงจะมีความคาดหวังไม่มากก็น้อยว่าอยากจะให้มันออกมาดีนะคะ ในเรื่องของการวาดรูปลงสีนะคะ หลายคนที่เพิ่งเริ่มเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกเกรงไม่กล้าเริ่มนะคะ หรือว่าพอเริ่มไปแล้วเนี่ย ไม่ดีอย่างที่ใจคิดก็จะรู้สึกท้อแท้ บางคนอาจจะเริ่มด้วยการคิดนะคะ คือคิดไปก่อนแล้วว่าพอเราเริ่มลงมือทำลงมือวาดแล้วเราจะเจอกับความรู้สึกอะไรบ้าง อาจจะตามประสบการณ์ที่เคยเห็นหรือว่าจากความคิดของเราเองล้วนๆก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรการันตีได้ว่าจะเป็นแบบที่เราคิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำตอบจริงๆที่ว่าเราจะไปยังไงต่อ หรือว่าเราจะรู้สึกอย่างไรหลังวาดนะคะ ก็คือการเริ่มลงมือทำลงมือวาดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การเริ่มวาดรูปที่ดีที่สุดก็คือการเริ่มตอนนี้เลยนะคะ เริ่มลงมือวาด เริ่มจากการเปิดคลิปวิดีโอในคลาสเรียนที่ลงเอาไว้นะคะ ก็สามารถเริ่มจากจุดนั้นก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ได้ลงเรียนเอาไว้เนี่ยอาจจะเริ่มจากการหารูปที่เราชอบนะคะ ที่ดูไม่ยากเกินไปเนาะ แล้วก็เรียนรู้จากรูปนั้นนะคะ ลองดูว่าส่วนเว้าส่วนโค้งเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ลองสังเกตทีละส่วนนะคะ นำรูปที่ดูไม่ได้ยากเกินไปนำมาเรียนรู้นะคะ นำมาทดลองวาดนะคะ เป็นการฝึกมือในเบื้องต้นนะคะ ด้วยตัวเอง ก็ลองเริ่มนะคะ ขยับดินสอพู่กันต่างๆนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีคำว่าดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะในช่วงแรกแบบนี้ เราจะสามารถดีขึ้นได้เรื่อยๆ ในรูปแบบที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่เริ่มสักทีเนี่ย สิ่งดีๆก็จะไม่ตามมาเช่นกันค่ะ ครูออนขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ของครูออนมากๆเลยนะคะ หากว่าใครชอบอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วยนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออนอาร์ตบุ๊ค ดอท คอม รูปดีๆมีได้เพียงแค่เรากล้าที่จะลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ค่ะ